สวัสดีครับช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับผม อ่า ช่องพ่อหลอดครับ หาไผน้อเนาะ เอา
แล้วเราพูดกันสิมาห้าได้ไหมจะไปผิด มันจะยังมุกเขา
อ้าว
ว่าอย่าหลอดกลุ้มใจเลยดิ
กุ้มเลยเห็นหมดเจอมุ้งเมื่อคืนเนี่ยค่อยตายเลย เจอมุ้งเมื่อคืนเนี่ย
มุกเลยละพ่อ
ว้ายมาเฮสีมาผู้ขานาแหละนั่นแหละผู้ขาขอพัฒนาการผู้ขาที่ปรับปรุงและพัฒนาเทแป้งมาใส่มือแล้วก็ปุกหน้าแล้วเขาอากลากเออ พ่อใหญ่การครับใจปี กัน เย็นบ่เย็นมันก็บ่ออกตัวเนาะมุกเนาะ พ่อใหญ่การก็ไม่ใช่ปีกันไว้ อุ้ยยังมาหัวเลย
โอ้กูได้เบิ่งไหลสดเลย แจ้งตอบจ้า
มุก โอ้แสบตาพะยองค่ะ อ้าวมันนี่คิดถึงมาอีกแล้วอ่ะตลกตายเป็นแถบเลยเมื่อคืนนี่
ไปเดินทางไปก่อนเด้อ
ปลอดภัยครับปลอดภัยครับ
ไปแล้วบ่ เอาเอาเอา เอาเล่นอยู่ทินเจ้าของก็แม่นติมาแรงนี่
ทีมได้คนละฝากฝ่าเลย
เอากันเลยสุรินทร์เนาะ
คนละฝากฝ่าฟังสูงอยู่
ว่า
ลอยลูก
ข้อยก็ว่าไกลอยู่เพราะว่าข้อยเคยไปอยู่อยู่แถวนั้น
แต่เมียคุณอีกแล้วตี
แม่น ไปเป็นทหารอยู่หัน
ทหารก็ต้องได้เมียอยู่หัน
โอ้ยก็ได้อยู่แต่ว่ามันหนักบ่ได้อยู่มันก็เป็นตุกเป็นตาก
ไอ้เมียผู้หญิงผู้ชาย
เหนื่อยมาก
ผู้หญิงแล้วเนาะ
เด้
เออ
เดี๋ยวไปเยี่ยมเมียไปเยี่ยมเรา
ครับ ไปเยี่ยมไปเยี่ยมเขาสิพาไปเยี่ยมเมียผู้หนึ่งอยู่ทางพุ่น
บ่ไกล
เอ้า ผู้ใดนี่
ชั่วโมงสี่สิบเอง
โอ้ลูกชายหลามานะ
ร้อยเก้ากิโล
เอาเดินทางปลอดภัยตอนเย็นเจอกัน
ครับ
นิดเดียวนิดเดียว
อย่าเพิ่งพูดนี่ อันนี้อันผู้นี้เป็นไผก่อนนี่เฮ้อ ตอบกันไหนกันน่ะ
ใครอร่อยอย่าเพิ่งตายค่ะ
ยังจำไม่ได้อยู่พอตอนนั้นน่ะ
บ่เป็นจังไดกันกับมานะนี่เป็น
เป็นไปไม่ได้หรอกเพราะตั้งแต่รู้สึกจะออกก่อน
หนูเป็นแฟนอาค่ะ
นะ
หนูเป็นแฟนอาแค่
แม่นบ่
แล้วตามลงแค่แค่
ผู้นั้นเป็นหยังกับมานะ
เป็นอา
สิเปิดกระจกลง
เอาเป็นอาบ่ว่ามันเป็นใหญ่เป็นน้องว่ามันสามพี่น้องมานำกันบ่แม่นติ
อ้าว
อาแค่เป็นน้องพ่อ
บ่
หน้าหนูคือกันดิ
อ๋อโอ้ยว่ามันไปมันใช้เฮียนเดียวกันเด้เดี๋ยวนี้ว่ามันอันนั้นผู้หนึงอันนี้ผู้หนึง
แล้วจะมีอันน้องก็อีกได้พ่อน้องแท้ๆให้ มื้อนั้นมื้อนั้นพ่อบ่ได้มาเห็นบ่
ว่ามันเห็นอยู่บ่
ปันแฝดหนูเหรอ มีมาอยู่มี
แม่นบ่
แม่น้อง
เออ
แต่
เอามันจะสิรับอย่างเดียวนอน
อยากนอนเนาะ
กูจะหาบทอะไรมันคือกูซะว่าเหอะ
เนี่ย
บอกว่าให้เขาลองแน่พี่ออกจากฉากกันนี่มันจะลองลองเขาเลยไม่ได้ลองไม่บทว่า
เพลงอันนั้นแม่เพลงอัน สร้างหนึ่งอันฉากพ่อบ่ทันได้เว้า จากไปปาดดังน่ะ เดี๋ยวมันจะคนโหลดตุ้มตามสูตรเพลงออกไป จังว่าปาดดังบัดทีนี้
ก็อย่าง
บัดเขาบ่บ่ได้เตยนี่ ลอกไปปาดดังซื่อๆ
ฉากอันนั้นมันเป็น
มันมีคนเนาะ
นะ
ฉากที่ครับ ฉากที่
จากไปปาดดังแม่
รับท้าปลา
ตักบาตรดังมันเล่นบ่ได้
ไปหยัง
มันอยู่ในไอ้มันต้องศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เป็นเทวดา
ปัดสิออกมาน่ะแหม
ออกมาคือเล่นบ่ได้
บ่
เพราะมันหายตัวปิ้ง
ออกได้ป่ะครับ
บ่ได้
เอาบัดออกก็หายบ่เดี๋ยวนี้
หาย
โอ้บ่เห็นนำสารสนะบ่ได้เบิ่ง
รถไถต้องเคลียร์
ต้องหายหาย
โอ้ยกระตูดมานี่ก็ได้แหม
โยกโยกโยกข้างหน้า
เออสักก็ลงมาจมทั้งหน้ามันยกกล้วยมาเสียว
ก็จะคิดจะสันอยู่พอแต่ว่าคนขับรถมันขับรถอยู่บ่ได้
โอ้ยเนาะ
คนขับรถมันต้องใช้สมาธิในก่อน
บ่เออครับบรรยากาศหลังเวทีเอามีฮอตไอ้โม่งเอาขึ้นได้พม่าเข้ามาพม่าไม่ใส่
พอดีผมจะมาทำงานมาสมัครงานครับ
เพื่อพี่น้องเราจะสู้สุดขอบฟ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตาลาบาว
ไม่ใช่คาราบาวเหรอ
ครับไม่ใช่
เป็นคนมาจากไหนนี่
โคอ่าผมมาจาก
โคโคนะ
ข้าวแม่น้ำสโตมา
คาเมนาสโต
เอออันนี้คืออันนี้คือ
ครับ ข้าข้าวแม่น้ำสโตมา แล้วมาทางเข้ามาทางอ่าช่องขาขาอยู่
ไม่ไม่เจอไม่ไม่กลัวตำรวจเหรอ
กาญจน อ๋อผมมุดน้ำมา
โอ้มูนามา
เดี๋ยว มันมุดน้ำ
<laughs>
มุดน้ำมันเลย
คนถามพูดเฝ้าคล่องกว่า
อะไรครับ
มูนามาเหรอ
ครับมุดน้ำมา
นี่
มุดน้ำมาเข้ามา
โอ้นี่ก็มาด้วยกันเหรอ
นี่ก็มาด้วยกันหรือเปล่านี่
อ๋ออันนี้ อันนี้มาด้วยกันผมอยู่หัวโลอันนี้อยู่ทาโล
โอ้
หัวโลทาโล
ครับอันนี้ก็จะมาดูสารพิษประเพ
ไม่แพ้
สนามไม่แพ้
วันนี้เขาจะไปกาซือ
ก็จะไปกาเซอร์
กาเซอร์อยู่สลี
สลี
ครับ
สเลนสเลน
ครับ
เคยดูไหมเคยดูไหม
อ๋อดูที่ดูไม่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 เคยดูหมอลานะ
ว่าเคยดูหมอลา
ฮะป้า
อยากดูไหมอ่ะ
เอ่อดูดูดูไม่เป
ดูไหมพี่
<laughs> จะจะจะหาดูอยู่
จะหาดูอยู่
ฮะ
อ่ะเมื่อคืนเขามีเขามีคู่แข่งไม่ใช่เหรอเมื่อคืนฮะ
ใครนะคะอ๋อมันคือหมอแคร์มันคือคำยิงหมอแคร์อยู่หน้าเวทีด้วย
เขามีคู่แข่งเออ
โอ้เจอหมอแค่อยู่หน้าเวที
หมอแคร์ถ้าคือ
เห็นสาวเห็นสาวฮิปฮอปเมื่อคืน
อะไรนะ
สาวฮิปฮอป
อ๋อเฮยูเฮยูอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โย
เต้นเต้นจังไหนก่อนเต้นจังไหนก่อนสาวฮิปฮอป
ฮะเต็ม จะอะไรดอกก็ไม่รู้
โอ้ยเก็บรายละเอียด
เอาเห็นว่าดูแป๊บเดียวก็เห็นอยู่นะโอเคครับไปดอกกินนี่
เก็บรายละเอียดดีดี โอ้
เป็นสีสันเช้านี้
หมอมึงอาบน้ำไปฮะมึงคิดว่ามึงเสียบ่
อาบแล้วบ่
สิมึงจะบอก
พ่อขึ้นเตล่าบ่
ฮะ
ขึ้นเตล่าบ่มัน
ผู้ใด
พ่อละ
มึงสิหักเงินพ่อติ
บ่พ่อขึ้นเตล่าบ่
อ๋ออ๋อขึ้นอยู่พ่อขึ้นหลังๆผู้ใด
แล้วบ่ขึ้นแหม
ขึ้นไปโอ้ยอย่าพอ
อีพ่อเราบ่มีหม
พ่อเฮ็ดคลิปอยู่พ่อบ่ทันกล้าเว้า
เจ้าบ่เถียงเราซะบ่มา
กูก็ขึ้นด้วยกัน
เราว่าเราขึ้นเตล่า
กูก็บ่ขึ้นด้วยกัน
เจ้าบ่ขึ้นเตล่าบ่
มึงก็บ่ได้เต้ยมึงก็บ่ได้เต้ย
ผมแปลผมก็สิบ่ขึ้นเตล่าบ่
มึงเต้ยก่อนไหน
บ่ได้เตะ
มึงเต้ยเพลงผู้ใด <laughs>
อีผ่าน
แม่ยังล่ะแม่ยังล่ะ
เอาเรียกใหม่เรียกอะไร
แม่ยังล่ะคืออุ้มลุมอุ้มลุมกันบัดนี้ ห่วงเราไป
ลูกมันดิ้นดิ้นมือนี่
บ่
ว่านี่ว่าลูกบ่ดิ้นมันจริงไว้นายไว้นาย
นั่นเห็นบ่ จมดูไหล นี่ละอิ่มสิละ
โอ๊ยอย่าเรียก
นี่ละอิ่มสิละอิ่มสิละส้นดากแม่มัน ดินใกล้แล้ว
โอ้ยว่าอย่าเรียกอีห่านี่แม่
แม่เปลี่ยนชื่อลูกข่อยล่ะ บรรยากาศ ครับนี่คือ บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม บรรยากาศตอนเช้าๆอากาศดีๆครับกำลังสิหาอาบน้ำ เดี๋ยวพออาบน้ำพอจะโทรกลับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเก็บเวที ครับผม ทีมงานกำลังเก็บเวที ชึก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  โอ้ ทีมงานทีมงานไลฟ์สดนี่ก็อุปกรณ์บ่แพ้กันเนาะ บ่ บ่ใหญ่ดอกแต่ว่า
เดี๋ยวเร็วความไม่ที่เลย
<laughs> เกือบแล้วพร้อมเวทีว่ะ
เจ้าไปยังไปยังเลยครับ
เออ
มาตั้งมันก็บ่หลายดอกแต่บัดเก็บ
เออบัตรเก็บนี่จังมาแต่ไส ชึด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  น้ำตั้งพี่ไหลบ่น้อเนาะ ครับ บรรยากาศตอนนี้ แต่ว่าเขาปิดห้องน้ำเถอะเว้ย เขาก็เปิดอยู่ ครับ ไปบ่ทันได้ดอก เห็นดาราแล้ว เห็นดาราแล้วเห็นดาราแล้ว นำหาดาราก่อน ป๊าด ป๊าดพระเอกกับนางเอกมาอยู่พี่ตัวบ่ได้แทน
นางเอกมาอยู่นี่
พ่อหลอดมากพอดีละ
ครับแม่ยังครับ
ตั้งเรียงแก้วน้ำมา
เซ็น เซ็นค่ำกันมาละ
เส้นค่ำเป็นยัง
เอาผู้จิจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวไหม
โอ
โอ้กินแม่สิเลี้ยงนี่
้ คันบ่ คันบ่เกรงใจก็สั่งเลย
เอาอีหลีเดี๋ยวนี่กินสิเลี้ยงสิเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
มาบอกเป็นแต่ว่าสั่งแต่คันว่าเกรงใจก็สั่งเลย
คันบ่เกรงใจสั่งเลย
เอาหน้าถ้วยนี่ที่พอใจไป เออหนึ่งสองสามนี่
พ่อบ่กิน
ไม่ยากดอกกูเป็นคนมัก
กิน
พ่อบ่
เงินสด
บ่กินก็ต้องกิน
กิน โอ้ยเขาสั่งครับกูกินนะว่า
ผู้ใดสิจ่าย
นะ
อีหลาค่าก๋วยเตี๋ยวเป็นเงินสดโอนมา
บ่
ค่ายาสูบกูบ่มี
ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเท่านั้น
บ่มาเปลี่ยนจากก๋วยเตี๋ยวเป็นน้ำโค้กได้ป่ะนี่
บ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อน
หันแหม่อยู่หันแหม่น้ำโค้กแหม่
บ่จะพ่อสั่งให้พ่อเดี๋ยวพ่อไปอาบน้ำก่อน
เรามาเราสแกนมาปัด
ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเท่านั้น
อุ้ยอย่าบังคับเลยเถอะ
บ่ได้
สิบังคับหยังก็รอกกระเดียแต่คนแหม
ห่วยกินบ่กินเฮ็ดเอาได้นี่สองถ้วยนี่
เออ
โอ้ย
กูเฮ็ดเฮ็ดเอาได้
โอ้ยพ่อค้าแห่งด้วนมันนี่
เออ เฮ็ดแล้วนี่
ป่วยมาสั่ง
น้ำโค้กมีบ่ใหญ่
กินบ่กินก็ต้องกินเพราะว่าสั่งเลย
หมด
ป้า
สิมาหนาง่าย
เอาน้ำโค้กแหม่อยากกินน้ำโค้ก
น้ำพ่อก็ซื้อเอาแต่ว่า
กันแหม่ อยากก๋วยเตี๋ยวบ่อยาก
บ่ได้ บ่ต้องกินก๋วยเตี๋ยว
ปาดน้ำโค้กถือว่าก๋วยเตี๋ยวนี่มาปึกแต่คนหนอ
น้ำพ่อกินนะมันอยู่เป็นเบาหวาน
ก็จะกินน้ำโค้ก
เอาให้ให้ให้มันคือคือให้มันคือคือ
ไปกินกันเลย
ซื้ออื่นน้ำมันนี่
กินก๋วยเตี๋ยว
ซื้ออื่นน้ำซื้ออื่นแบบนี้ให้โดนๆนะกันๆนะแม่
พี่น้องไปเจอกันคลิปต่อ
<laughs>
ผู้ใด
ไปค่ะพี่น้องเอาอีนี่กินก๋วยเตี๋ยวนี่ตั้ง
บ่บอกว่าอยากก๋วยเตี๋ยวกูอยากน้ำโค้ก
คลิปนี้ฝากพี่น้องกันเพียงซ้ำ
วาย
กูแม่กินข้าววัง
นี้ครับผมฝากติดตามช่องพ่อระเบิด Official ครับผมขอบคุณมากครับ
ไปได้ไหนอยู่นี่แม่